สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระราชหฤทัยศาลาผู้พิการในงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลก 2010 ที่สนับสนุนให้ผู้พิการด้านต่างๆได้แสดงความสามารถและยังจะแสดงเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการในการดำรงชีวิตด้วย
ตอนบ่ายของวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาผู้พิการ หรือ Life and Sunshine Pavilion ในงานมหกรรม เอ็กซ์โปโลก 2010 นายเฉาจื้อผิงผู้อำนวยการศาลาผู้พิการ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ นับเป็นครั้งแรกของการจัดงานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกที่สร้างศาลาสำหรับผู้พิการขึ้น ศาลานี้สร้างขึ้นในหัวข้อว่าขจัดการแบ่งแยก บรรเทาความยากจน ความหลงใหลในชีวิต และสังคมที่เป็นธรรม ชีวิตเมืองที่ดีกว่าเพื่อผู้ด้อยโอกาส เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนสนใจผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสมากขึ้น ผู้นำชมในศาลาผู้พิการนี้ล้วนแต่เป็นผู้พิการด้านใดด้านหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าคนพิการพัฒนาตนเองให้สามารถทำงานอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีภายในศาลาผู้พิการเปิดโอกาสให้ผู้พิการด้านต่างๆได้แสดงความสามารถ เช่นผู้พิการทางตาเล่นเปียโนเพลงลอยกระทงได้อย่างไพเราะ ผู้ที่มือพิการสามารถเขียนพู่กัน วาดรูป ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆได้งดงาม ไม่แพ้ผู้ที่มีอวัยวะสมบูรณ์ การนำเทคโนโลยีมาประดิษฐ์อุปกรณ์ ช่วยให้ผู้พิการดำรงชีวิตได้สะดวกสบายขึ้น เช่นรถนั่งไฟฟ้าสำหรับผู้พิการ ที่ใต้ล้อรถมีสายพาน ช่วยให้เคลื่อนรถขึ้นลงบันไดได้ อวัยวะเทียมที่ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังมีห้องจำลองสถานการณ์ให้ผู้เข้าชมได้ทดลองใช้ชีวิตแบบผู้พิการ เช่นได้สัมผัสถึงความมืดสนิท และรับรู้สิ่งรอบข้างด้วยการดมกลิ่น การฟังและการสัมผัส การทดลองใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ และห้องฉายวิดีทัศน์เกี่ยวกับผู้พิการที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลก เช่นโฮเมอร์ ผู้ประพันธ์มหากาพย์อีเลียด ซุนปินผู้แต่งตำราพิชัยสงคราม พระเจนเจินพระสงฆ์จีนที่แม้ตาบอด แต่สามารถธุดงค์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาถึงประเทศญี่ปุ่น บีโธเฟน คีตกวีเอกของโลกที่ภายหลังหูหนวก สตีเฟน ฮอว์กิน ที่ค้นคว้าทฤษฎีหลุมดำ โทมัส เอดิสันที่หูพิการ เคลลี่ เฮลเลอร์ ผู้พิการทางหูตา ผู้คิดค้นวิธีการศึกษาสำหรับคนพิการ ลุยส์ เบรล ผู้พิการทางตาที่ประดิษฐ์อักษรเบรลสำหรับคนตาบอด และประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ของสหรัฐที่ขาพิการ จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาองค์การสหประชาชาติ หัวข้อของศาลาองค์การสหประชาชาติ คือโลกเดียว สหประชาชาติเดียว One Earth One UN ศาลานี้มีเนื้อที่ 3,000 ตารางเมตร ภายในออกแบบเป็นเสมือนม่านพื้นหนึ่ง เป็นภาพแผนที่โลกยามกลางคืนที่มีแสงสะท้อน นิทรรศการที่จัดแสดงในศาลา มุ่งเน้นให้ผู้ชมเข้าใจบทบาทของสหประชาชาติ ที่มีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ครอบคลุมแง่มุมต่างๆ คือเมืองกับสิ่งแวดล้อม เช่นรูปปั้นหมีขั้วโลก สัญลักษณ์ของการรณรงค์ลดโลกร้อน ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลาเมือง กับการพัฒนาสังคม เมืองคือศูนย์กลางวัฒนธรรมและการศึกษา และเมืองคือกลไกสร้างสรรค์การพัฒนาเศรษฐกิจ นอกจากนี้ยังแสดงถึงพัฒนาการและประสบการณ์ของระบบของ UN การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การบริหารจัดการเมือง ซึ่งมีทั้งที่ประสบความสำเร็จและล้มเหลว ศาลาองค์การสหประชาชาติไม่ได้แบ่งการจัดแสดงออกเป็นประเทศ แต่เปิดให้องค์การที่สนใจสมัครเข้าร่วมจัดนิทรรศการ มีทั้งส่วนที่เป็นนิทรรศการถาวร ที่จะจัดแสดงตลอดช่วง 6 เดือนของงานเอ็กซ์โปและนิทรรศการที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนไป เช่น นิทรรศการการดำเนินงานขององค์การสหประชาชาติ เกี่ยวกับองค์การสิ่งแวดล้อมโลก และองค์การแรงงานระหว่างประเทศ นิทรรศการเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์การสหประชาชาติ นอกจากนี้ยังมีเวทีนานาชาติสำหรับการอภิปราย เกี่ยวกับการพัฒนาเมือง ความเข้มแข็งของอุตสาหกรรม โลกสีเขียว และงานการกุศลต่างๆ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะสามารถดึงดูดเมืองหรือเขตกว่า100 แห่งมาเข้าร่วมการประชุมหารือ โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทอดพระเนตรพิธีการชงชาของจีน ซึ่งเป็นองค์ประกอบทางวัฒนธรรม ที่องค์การสหประชาชาติเห็นว่าสำคัญ และมุมจำลองเกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ที่องค์การสหประชาชาติเห็นความสำคัญ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาลาประเทศเวียดนาม ศาลานี้มีพื้นที่ 1,000 ตารางเมตร จัดการแสดงในหัวข้อ การฉลองครบรอบ 1,000 ปี เมืองฮาลองฮานอย เนื่องจากปีนี้เป็นปีครบรอบ 1,000 ปี การสถาปนาเมืองหลวงฮานอย หรือที่รู้จักกันในนามเดิมว่าฮาลอง กำแพงด้านนอกศาลาล้อมด้วยไม้ไผ่ ออกแบบให้มีลักษณะเป็นคลื่น คล้ายแม่น้ำที่โอบล้อมด้วยต้นไผ่ แสดงถึงการใช้ชีวิตที่กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมของคนเวียดนามและไม้ไผ่ยังช่วยลดความร้อนที่เกิดจากแสงอาทิตย์ได้ ภายในศาลามีการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของชนชาติเวียดนาม สื่อถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเมืองของเวียดนาม เช่นการชักหุ่นน้ำ และการบรรเลงเพลงสมัยใหม่ด้วยเครื่องดนตรีพื้นเมือง ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรศาลาบริษัทอู่ต่อเรือจีน ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำหวงผู่ นายกู้เหวินติง ผู้อำนวยการศาลาบริษัทอู่ต่อเรือจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ศาลาบริษัทอู่ต่อเรือจีนจัดแสดงในหัวข้อเรือที่ดีกว่าเพื่อเมืองที่ดีขึ้นศาลานี้เดิมเป็นสถานที่ตั้งโรงงานต่อเรือเจียงหนาน มีโครงสร้างอาคารเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ได้ต่อเติมส่วนโค้งของอาคารเข้าไป ให้เปรียบเสมือนโครงกระดูกมังกร สื่อถึงจิตใจที่เข้มแข็งของอุตสาหกรรมชนชาติจีน ภายในศาลาจะแสดงรูปภาพพัฒนาการของอุตสาหกรรมต่อเรือในนครเซี่ยงไฮ้ ขั้นตอนการต่อเรือและเรือในอนาคต ที่แสดงให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเรือจีนในอนาคตที่อาจเป็นจริงได้ โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรวีดิทัศน์เรื่องพัฒนาการของอุตสาหกรรมต่อเรือจีน และทรงพระดำเนินไปยังบริเวณดาดฟ้าของศาลา เพื่อทอดพระเนตรทิวทัศน์ของศาลาต่างๆ ที่ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำหวงผู่ พื้นที่งานมหกรรมเอ็กซ์โปโลกครั้งนี้แบ่งออกเป็น 5 โซน โซน A เป็นที่ตั้งของศาลาประเทศจีน และศาลาประจำชาติของประเทศในทวีปเอเชีย ยกเว้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โซน B เป็นที่ตั้งของศาลาของประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลุ่มประเทศโอเชียเนีย องค์การระหว่างประเทศ Theme Pavilion ศูนย์เอ็กซ์โปและศูนย์สันทนาการ โซน C เป็นที่ตั้งของศาลาของประเทศในทวีปยุโรป อเมริกาและแอฟริกา โซน D เป็นที่ตั้งของศูนย์ประสานงาน และโซน E เป็นที่ตั้งของโซนเมืองที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาและการบริหารจัดการ เวลา 18:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังภัตตาคาร 736 โรงแรมแชงกรีล่าผู่ตง พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายเปี่ยมศักดิ์มิลินทจินดา เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและภริยา ถวายพระกระยาหารค่ำในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน